ตลาดคลองขวางตั้งอยู่ริมถนนอินทปัตถ์หนองเข็ม เป็นตลาดที่ตั้งอยู่กึ่งกลางระหว่างธรรมชาติกับความเจริญก้าวหน้าทางวัตถุ ที่กำลังขยายตัวจากตัวเมือง เข้าสู่เรือกสวนไร่นาฉะนั้น จึงไม่แปลกเลย ที่ชาวบ้านในละแวกนั้นที่เป็นวัยรุ่นจึงถูกครอบงำด้วยศิลปะสมัยใหม่ ตั้งแต่ภาพยนตร์ดนตรีที่เร่าร้อน บ้านเรือนประชาชนส่วนใหญ่ในแถบตลาดคลองขวาง ยังเป็นเรือนไม้มีทั้งสองชั้นและชั้นเดียวปลูกอยู่กันอย่างไม่มีการวางแผนให้ถูกต้องตามลักษณะ ไม่ว่าทั้งบ้านทั้งที่อยู่อาศัยร้านค้าโรงภาพยนตร์กลางแปลงตลาดสด รวมอยู่เป็นกระจุกเดียวกัน เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีเศษแล้ว ไฟฟ้าร้านค้าหลายแห่งในย่านตลาดคลองขวางดับมืดแต่ไฟยังสว่างอยู่ที่ร้านเสริมสวยจิตติมาสาวใหญ่สองนาง ฝ่ายหนึ่งนั่งให้อีกฝ่ายหนึ่งทำผมตลอดเวลาทั้งคู่คุยกันอย่างสนุกสนานถึงแบบผมเรื่องส่วนตัวและเรื่อยไปจนถึงเรื่องเพื่อนบ้านใกล้เคียง กว่าที่สาวใหญ่เจ้าของร้านจะเสร็จงานทำผมให้ลูกค้ารายสุดท้าย เวลาก็ป่าไปเกือบห้าทุ่มเข้าไปแล้ว เหนื่อยจริงวันนี้ สาวใหญ่เจ้าของร้านคิดในใจ ขณะที่กำลังปิดประตูร้านเสริมสวย ซึ่งเป็นเรือนไม้ชั้นเดียวอากาศเริ่มเย็นลงเพราะด้านหลังเป็นสวนซึ่งติดกับคลองทวีวัฒนา บรรยากาศด้านนอกมืดสนิทร้านค้าส่วนใหญ่ปิดกันหมดแล้วแต่ยังมีร้านกาแฟของนายชาญหรือสังเวียง อายุ สี่สิบเก้า ปีเปิดอยู่ แต่ชาวบ้านในแถบนั้น ไม่มีใครเรียกชื่อใหม่ของนายสังเวียง ซึ่งเปลี่ยนใหม่เป็นชาญ ยังคงเรียกน้าป่องหรือลุงป่องกันตามเรื่องบางรายถึงกับเรียกไอ้ป่อง ถ้าอยู่ในรุ่นราวคราวเดียวกัน นายสังเวียงหรือชาญหรือป่องประกอบกิจการค้าขายกาแฟมานานจนเป็นเจ้าของห้องแถวไม้ชั้นเดียวแถวนั้นหลายแห่ง รวมทั้งร้านเสริมสวยจิตติมาด้วย มีเมียมีลูกโตๆกันหลายคนแล้ว มีลักษณะท่าทางน่าเชื่อถือดีในความรู้สึกของชาวบ้านทั่วไป แต่ไม่มีใครรู้ถึงความผิดปกติที่แท้จริง ปิดร้านแล้วนี่หว่าสักพักคงอาบน้ำเขานึกถึงรูปร่างอวบอาดขาวจั๊วะที่เปลือยกายอาบน้ำ เมื่อครั้งเขาแอบเห็นไอ้พวกหนุ่มๆวิกหนังมาแอบดู แล้วเขาก็ใช้อิทธิพลความเป็นผู้ใหญ่กว่า บังคับให้พวกมันถอยออกไป แอบดูเธอขณะกำลังอาบน้ำอย่างสบายใจ เขาเห็นมันทุกอย่างทุกมุม มันทำให้ความต้องการเขามากขึ้น จนไม่สามารถจะหาใครมาปลดเปลื้องได้ดังนั้น ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เขาก็เฝ้าคอยให้มีเสียงอาบน้ำขึ้นในห้องนั้น จนกระทั่งวันหนึ่งผู้ชายคนนั้นก็มาหาเธอและแล้วเขาก็ได้ดูบทรักที่พิสดารโลดโผน มันยิ่งเพิ่มความกระสันของเขามากขึ้นเขาพยายามจำท่าแปลกๆมาใช้ แต่จะใช้กับเมียเขาไม่ได้แน่ เขาอาจจะถูกด่าเปิงอายชาวบ้านเปล่าๆเพราะบ้านช่องมันปลูกอยู่ติดกันขนาดนี้เขาเคยนำไปทดลองใช้กับผู้หญิงที่รับจ้างปลดเปลื้องความใคร่ แต่มันก็ไม่เหมือนกับที่เขาเห็นเธอปฏิบัติให้กับชายคนนั้นเลย ที่เขาเห็นมันทั้งสองฝ่ายเต็มไปด้วยความสุขซ่านไปทุกขุมขนเลยก็ว่าได้ วันนี้เป็นยังไงก็ต้องลองดู เพราะวันเวลาที่ผ่านมา เขาเคยพูดจาแทะโลมกับเธออย่างถึงแก่นก็หลายครั้ง ดูเธอกล้าที่จะตอบโต้ อะไรก็ไม่สำคัญเท่ากับในตาของเธอ มันแสดงถึงการตอบรับแน่ ถ้าเขาเข้าไปหาเธอ ใช่แล้ว เสียงเธอกำลังอาบน้ำ เธอใช้เวลาอาบน้ำนานเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน เฮ้ยนางพร ฝากร้านประเดี๋ยวเดียวนะ เข้าไปเข้าห้องน้ำ เขาบอกฝากร้านกับสาวรุ่นน้องข้างบ้านอย่างเร่งรีบ ก่อนจะลนลานออกไปทางหลังร้านอย่างทนไม่ได้ เอ้านะป่อง ฉันขายของไม่เป็นนะ เรื่องเงินเงินทองทองฉันไม่ชอบนั่นนะ อะไรของแกวะ ยิ่งแก่ยิ่งซ่า ดึกดื่นป่านนี้แล้ว แล้วป้าแกไม่อยู่หรือไง สาววัยรุ่นก็เลยต้องจำยอมนั่งเฝ้าร้านกาแฟที่ไม่มีลูกค้ามาอุดหนุนเลยสักรายเดียว เขาปีนเข้าทางด้านหลังห้องของเธอ เสียงตักน้ำอาบเงียบไปแล้ว พอดีเลย อาบน้ำเสร็จ อารมณ์กำลังสบาย เธอก็คงตอบรับสนองเขาเป็นอย่างดี เขาหล่นลานใช้ผ้าขาวม้า เหน็บชายมันเข้ากับรูแตกของไม้ฝา เพื่อกั้นให้พวกตาสกปรก แอบดูการกระทำของพวกเขา มือเอื้อมเข้าไปตามรอยแยก ถอดกลอนประตูออกโดยง่ายดาย เธอสวมชุดนอนสีแดงลายดอกขาว ในตาเบิกกว้างหันมาทางเขาอย่างตกใจ เอ๊ะเข้ามาทำไม ร้านฉันปิดแล้ว มีอะไรกัน เธอถามอย่างมีอารมณ์ มาหาความสุขกันหน่อย เขาตอบ พร้อมกับตรงเข้ากอดปล้ำเธอจนหงายหลังกันไปบนที่นอนทั้งคู่ เขาระดมจูบเธอทั้งใบหน้าและซอกคอ กลิ่นแป้งและสบู่จากการที่เธอเพิ่งอาบน้ำเสร็จใหม่ๆ ทำให้เขายิ่งฮึกเหิม เขาใช้มือขยำขยี้ไปทั่วทุกที่ที่เขาอยากจับมันมาตลอดเวลาที่นึกถึงอยากทำมานาน เธอดิ้นรนต่อสู้ขัดขืนเต็มที่ เล็บแหลมคมทั้งจิกทั้งข่วนเข้าที่กลางหลัง เขารู้สึกว่าเธอใช้เล็บลากเอาเนื้อหนังกลางหลังของเขาออกไปด้วยแน่ๆ มันเจ็บสิ้นดี เขาหยิบกระป๋องที่ใกล้มือที่สุด ฟาดเต็มเหนียวไปที่ใบหน้าของเธอ ได้ผล เธอคอพับซบอยู่กับมือของเขา ชุดนอนของเธอเลิกขึ้น เพราะการดิ้นรนต่อสู้ ภาพเบื้องหน้า มันทำให้อารมณ์ใคร่เขารุนแรงขึ้น เขาเตรียมจะยัดเยียดปลดเปลื้องความใคร่กับเธอ ก็พอดีเธอเริ่มรู้สึกตัวอีก คราวนี้เธอเริ่มต่อสู้ใหม่ ทั้งกัดไหล่ เล็บจิกผมของเขาขยุ่มถึง เขาลุกขึ้นคล่อมร่างเธอไว้ ใช้มือทั้งสองข้างขย่ำไปที่คอของเธอ กดเข้าไปที่ขอบเตียง จนหัวเธอห้อยลงมา แล้วก่อนที่เธอจะแน่นิ่งไป เขาลากเธอลงมาจากเตียงทั้งที่หมดสติ แล้วก็ลงมือ เสียงอะไรมันตึงตังในห้องพี่เขา นางสาวสุภาพร อายุ สามสิบสาม ปี เพื่อนบ้านใกล้เคียงกับร้านเสริมสวยจิตติมา เกิดความสงสัย เมื่อได้ยินเสียงคล้ายกับการดิ้นรนกับบนเตียง ก่อนจะมีเสียงคล้ายอะไรหนักๆตกลงบนพื้นบ้าน สักพักก็เงียบหายไป นางสาวสุภาพร พยายามเคาะประตูบ้านด้านหน้า พี่ พี่ เป็นอะไรหรือเปล่า เท้าไหวเท่าความคิด สาววัยรุ่นวิ่งตือกลับไปที่ร้านกาแฟของนายชาญ ตะโกนเรียกเสียงสั่น น้าป๋องน้าป๋อง ห้องพี่เขามีอะไรกันแน่ๆฉันได้ยินเสียงดิ้นบนเตียงดังโครมครามฉันเรียกพี่เขาก็ไม่ตอบ น้าไปดูทีสิ นางสาวสุภาพรตรงเข้าจับมือยุดกระชากแขนนายชาญแต่ในความรู้สึกแปลกที่เห็นนายชาญผมยุ่งเหยิงท่าทางเสมือนเหนื่อยหอบเสื้อที่ใส่ก็ยังไม่ได้ติดกระดุมแต่สมองของเธอคิดได้เพียงเท่านั้น เพราะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเบื้องหน้ามันทำให้เธอลืมนึกถึงสิ่งผิดปกติที่ตัวในชาญไปหมด เมื่อประตูด้านหลังร้านเสริมสวยจิตติมาถูกเปิดออก ร่างของช่างเสริมสวยสาวใหญ่ นอนหงายอยู่ข้างเตียง มือทั้งสองข้างเหยียดเหนือศีรษะ ชุดนอนสีแดงลายดอกขาว ผูกเลิกขึ้นมาที่คอ ขาซ้ายงอชัน ส่วนขาขวาแบะทางออก และก่อนเที่ยงคืนของวันนั้น ร้อยตำรวจเอกปรีชาวัฒนโชติร้อยเวรคดีอาญาสน.หลักสองก็ได้รายงานให้ผู้บังคับบัญชา พันตำรวจโทจำนงสายสมบูรณ์สารวัตรใหญ่พันตำรวจโทประยูรดิษฐานพงศ์สารวัตรสอบสวนทราบในเบื้องต้นถึงเหตุที่หญิงถูกสังหารตายดังกล่าวพลตำรวจตรีวิเชียร วัฒนกุลผู้บังคับการตำรวจนครบาลธนบุรีพันตำรวจเอกไพฑูรย์สุวรรณวิเชียรรองผู้บังคับการตำรวจนครบาลธนบุรี พันตำรวจเอกโกสุมบุรณดิโลกผู้กำกับการตำรวจนครบาลสิบแปดและกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจจำนวนหนึ่ง ของสน.หลักสองได้ไปถึงที่เกิดเหตุ การชันสูตรในเบื้องต้น พบบาดแผลที่บริเวณขมับซ้าย ถูกตีด้วยของแข็งจนเขียวช้ำ ลำคอมีรอยถูกบีบจมูกมีโลหิตคั่ง หน้าอกและอวัยวะเขียวช้ำ มีร่องรอยการถูกล่วงละเมิด บนเตียงนอนผ้าปูยับยุยี่ มีเศษเล็บของหญิงผู้ตายหักตกอยู่ขนเพชรตกอยู่เพียงเส้นเดียว ช่องลมประตูทางด้านหลังถูกงัด มีผ้าขาวม้าลายตาหมากรุกสีดำน้ำเงินยังเหน็บติดอยู่กับฝาไม้กระดาน จากการตรวจสอบทรัพย์สินมีค่าของผู้ตายยังอยู่ครบพบใบหย่าของผู้ตาย ซึ่งเดิมชื่อนางประไพศรี เป็นราษฎรในแขวงบางบอนเขตตลิ่งชัน หย่าขาดกับนายณรงค์เมื่อวันที่สองกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่นอกจากนั้นยังพบใบเปลี่ยนชื่อของผู้ตาย จากเดิมมาเป็นชื่อจิตติมา เจ้าหน้าที่ตำรวจได้เรียกตัวนายณรงค์สามีเก่าของผู้ตายมาสอบปากคำที่สน.หลักสอง ซึ่งจะคำให้การของนายณรงค์ ผมมีลูกกับเขาคนเดียวเป็นผู้หญิงครับอายุสิบสองปีเขาดื้อใจร้อนเอาแต่ใจตัวเองทะเลาะกันเรื่อยจนต้องหย่ากันแต่ผมก็มาหาเขาบ่อยๆเกือบทุกวันเลยก็ว่าได้ เขาเพิ่งจะมาเช่าบ้านเปิดร้านเสริมสวยที่นี่ได้ไม่ถึงสามเดือนเมื่อสองสามวันก่อนตายผมก็มาหาเขาครับผมมีอาชีพขับรถสองแถวก็เลยไปไปมาๆ เขาถือตัวว่าเขาสวยหากินเลี้ยงตัวเองได้ เลยไม่ง้อใคร ผมก็ยังรักเขาอยู่ครับ และในช่วงเช้าวันรุ่งขึ้น บรรดาสิงห์ทินเนอร์และกลุ่มวัยรุ่นที่มั่วสุมกันอยู่แถววิกหนังกลางแปลงทางด้านหลังติดกับห้องเช่าของนางจิตติมา สาวเสริมสวยผู้ตายถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจสายสืบกวาดนำตัวมาถอดเสื้อกางเกง ตรวจสอบร่างกายนับสิบคนและในรายของสามพี่น้องอาชีพชายภาพยนตร์วิกกลางแปลงนายชาญนายบุญช่วยและนายสมชายซึ่งเคยถูกดำเนินคดีในข้อหาอนาจารถ้ำมองสาวเวลาอาบน้ำปรากฏว่าเมื่อนายสมชายถอดเสื้อพบรอยขีดข่วนบางแห่งแถวชายโครงและกลางหลังแต่เป็นจำนวนน้อย แต่เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจได้นำตัวในชาญหรือสังเวียงหรือป่อง อายุ สี่สิบเก้า ปีเจ้าของร้านกาแฟและเป็นเจ้าของห้องเช่าของนางจิตติมาผู้ตาย มาตรวจร่างกายด้วยการให้ถอดเสื้อทุกคนก็ต้องตกตะลึงเมื่อได้พบว่า กลางหลังของนายชาญหรือสังเวียงมีรอยขีดข่วนลึกเข้าไปในเนื้อ แล้วลากเป็นทางยาวในชาญหรือสังเวียงได้ให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าผมเป็นโรคคันเพราะกินเหล้ามาก ผมเกาตัวเองมันเกิดมันเล็บมันก็เลยลึกเข้าไปครับจากการถอดเสื้อตรวจดูร่างกายในชั้นต้นที่สน.หลักสองเจ้าหน้าที่ตำรวจร้อยตำรวจเอกปรีชา วัฒนโชติร้อยเวรเจ้าของเรื่องได้ทำใบแพทย์ส่งตัวในชาญหรือสังเวียงหรือปอง ไปตรวจสอบและเก็บน้ำอสุจิที่กองพิสูจน์หลักฐานและโรงพยาบาลตำรวจทันที ซึ่งหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่สายสืบนอกเครื่องแบบก็ต้องทำหน้าที่เฝ้าดูพฤติกรรมของนายชาญหรือปองจนกระทั่งผลรายงานการชันสูตรศพของพันตำรวจตรีนายแพทย์สุขุมพันเพ็งแพทย์ประจำสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจได้แจ้งผลการผ่าชันสูตรศพของนางจิตติมา มายังพนักงานสอบสวนสน.หลักสองว่าผู้ตายถูกบีบค้ำคอจนคอต่อหักเบียดหลอดลม ทำให้ขาดอากาศหายใจจนถึงแก่ความตาย บาดแผลตามร่างกายถูกตีด้วยของแข็งที่ขมับซ้ายมีการถูกล่วงละเมิดก่อนถึงแก่ความตาย มีน้ำอสุจิอยู่ในช่องคลอดตรงกับผลการตรวจน้ำอสุจิของนายชาญหรือสังเวียงหรือป่องดังนั้นในเช้าวันเดียวกันพันตำรวจเอกไพฑูรย์สุวรรณวิเชียรรองผู้บังคับการตำรวจนครบาลธนบุรีได้สั่งการให้พนักงานสอบสวนขออนุมัติอัยการจับกุมตัวนายชาญหรือสังเวียงหรือป่องเป็นผู้ต้องหาในคดีกระทำชำเราหญิงผู้อื่นซึ่งไม่ใช่เป็นภรรยาของตนเองนอกจากหลักฐานการตรวจชันสูตรของแพทย์แล้วหลักฐานที่พบในที่เกิดเหตุอีกชิ้นก็คือผ้าขาวม้าตาหมากรุกสีดำน้ำเงิน ซึ่งใช้เหน็บฝากระดานห้องเช่า ของหญิงผู้ตาย สำหรับพยานบุคคลเป็นพยานสาวรายหนึ่ง ที่นายชาญหรือป่องฝากให้เฝ้าร้านแล้วก็หายไปในช่วงระยะเวลาเกิดเหตุ คนร้ายเข้าไปทำการปลุกปล้ำนางจิตติมาผู้ตาย ซึ่งบาดแผลตามตัวของนายชาญ ตรงกับเศษเนื้อบางส่วนที่ติดอยู่ในเล็บของหญิงผู้ตาย ที่เกิดจากการจิกข่วน และสำหรับประวัติการรักษาตัวของนายชาญหรือป่องปรากฏว่าเคยผ่าตัดลูกอัณฑะที่โตผิดปกติโดยเมื่อปีเศษ ได้เข้าผ่าตัดที่โรงพยาบาลศิริราชทำให้อสุจิของนายชาญหรือป่อง ไม่มีตัวสเปิร์มตรงกับหลักฐานที่พบในช่องคลอดของนางจิตติมาผู้ตาย ซึ่งเป็นประเด็นสำคัญ ที่อัยการยอมอนุมัติให้จับตัวนายชาญเป็นผู้ต้องหาในคดีนี้ จึงมีโทษสูงสุดถึงประหารชีวิต แต่ถึงแม้ว่านายชาญจะหน้าถอดสีเหงื่อแตกเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจไปจับกุมตัวเจ้าตัวก็ยังให้การปฏิเสธว่า ผมไม่ได้ทำ ผมไม่ได้ทำเขาเลยนะครับ ผมจะต้องสู้คดีในชั้นศาลอย่างแน่นอนแต่สำหรับผ้าขาวม้าของกลาง ซึ่งพบอยู่หลังห้องเช่าของหญิงผู้ตายเป็นไปในลักษณะปิดกั้นเพื่อการแอบดูตามรอยแตกของฝาบ้านนายชาญยอมรับว่าเป็นของตนเองเพราะพยานตลอดจนภรรยาของนายชาญได้ให้การยืนยันว่า เป็นของนายชาญหรือปองอย่างแน่นอน โดยนายชาญให้การว่าใช่ผ้าขาวม้าของผม ก็คนตายเขายืมผมไปปิดประตูหลังบ้านเขานี่ครับถึงแม้ว่านายชาญหรือสังเวียงหรือปอง จะให้การปฏิเสธไปข้างๆขู่ๆก็ตาม แต่พยานหลักฐานจากแพทย์ หลักฐานจากที่เกิดเหตุ และพยานแวดล้อมเราชัดมาก เชื่อว่าอัยการสั่งฟ้องแน่นอนเรื่องผู้ต้องหาสู้คดีเป็นหน้าที่ของศาลครับ พันตำรวจเอกไพฑูรย์สุวรรณวิเชียรรองผู้บังคับการตำรวจนครบาลธนบุรีผู้ควบคุมคดีสน.หลักสองกล่าวอย่างมั่นใจในรูปคดี ครับ นี่ก็คือเบื้องหลังของคดีที่เกิดขึ้นในอดีตที่เราได้นำมาเล่าสู่กันฟัง หวังว่าเรื่องนี้จะเป็นอุทาหรณ์ต่อท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อย และสำหรับเรื่องนี้ ทุกท่านฟังแล้วมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ